ค่ะ ชื่อภาวินีศรีวิราช เป็นนิสิต สาขาสื่อนิรมิตปีสองค่ะ
何でもかんでもみんな踊りを踊っているよ。お鍋の中から。
ชื่อโน้ตครับผม อ่า CARTOON ที่ชอบอ่านเป็นแนวพวกบู๊กระจายฟันเลือดสาดพวกนี้ครับรู้สึกว่ามันสะใจดีแต่เสียดายที่ ประเทศไทยตอนนี้ยังแบนกันอยู่นะฮะไม่เปิดกว้างเหมือนต่างประเทศ ผมคิดว่าผมจะเขียนแนวนี้นะครับเพราะว่าชอบจริงฮะส่วนถ้าต่อยอดนี้นี่ผมยังอยู่ในช่วงของคิดอยู่ว่าจะทำ comic หรือแอนิเมชันดีนะแต่ว่าอนิเมะก็ดีอย่าง comic ก็ดีอย่าง comic ดีกว่าครับ
เอ่อผมชื่อเด็กชายยศนันท์ม่วงอยู่โรงเรียนสาธิตมมส เอ่อชอบอ่าน CARTOON แนวแอคชั่น แฟนตาซี
นางสาววิริญญาขันสิงห์นะคะ อยู่คณะวิทยาการสารสนเทศสาขานิเทศศาสตร์นะคะ ก็ CARTOON ที่ชอบเหรอคะ ก็เป็นแนวนารูโตะค่ะ ว่ามันให้ข้อคิดหลายอย่างนะคะ ทั้งเรื่องความรัก เรื่องเพื่อน เรื่องแบบ ความแค้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี ความแค้นสร้างความสูญเสียอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มิตรภาพระหว่างเพื่อนๆนะคะ ก็จะเห็นได้ค่ะว่าชื่นชอบขนาดไหนอะค่ะ ค่ะ ก็ แค่นี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อไมค์ครับ ผมเรียนอยู่ มหาวิทยาลัยสารคามครับ ปีหนึ่งครับ คณะก็วิทยาการสารสนเทศครับ เอกก็สื่อนฤมิตครับเพิ่งอยู่ปีหนึ่งครับ ยังเป็นเด็กยัง virgin อยู่ เออ ผมนี่เป็นคนชอบวาดเอ้ยไม่สิชอบอ่าน CARTOON มากกว่านี่ครับ CARTOON ที่ผมชอบอ่านก็คือบูม ผมติดตามมาตั้งแต่ตอน ตอนผมอยู่มต้น ตั้งแต่ปีสองพัน สองพันสองแล้ว นี่ก็ สองพันเก้าโอ้โหแม่งหลายปีมากไม่อยากจะคิดเลย ตอนนี้ก็ผลงาน CARTOON ที่ผมซื้อมาก็จะอยู่ทางนี้ เยอะๆเยอะแยะทั้งนั้น แต่ก็ ยังไม่ได้ ขนมาทั้งหมดหรอกครับ ขนมาแค่นี้ก่อน ที่จริงอยู่บ้านผมมีเป็นเป็นลัง สวัสดีครับ ผม เอ่ออนาคตเกี่ยวกับ ในโลกของหนังสือ CARTOON นะในอนาคตของผมเนี่ยผมอยากเป็นนักออกแบบ character เอ่อคงจะเป็นออกแบบ CARTOON แบบนี้โมเดลอะไรอย่างนี้นะฮะในอนาคตไม่งั้นก็ ความฝันของผมคืออยากออก ออกแบบพวกตัว CARTOON ของ ทางเกม มากกว่าเพราะผมก็ชอบเล่นเกมด้วยผมก็เลยอยากออกแบบ ตัว CARTOON เกม <laughs> แล้วช่วงนั้นติด CARTOON มาก จนสายตาผมสั้นเพราะผมอ่านหนังสือ CARTOON หนัก ไม่ได้เรียนเก่งอะไรเลย มีแต่คนชอบท้วงว่าแหมแพทย์หรือเปล่าแพทย์หรือเปล่าไม่ใช่
สวัสดีครับผมชื่อสุวิรุธทองนะครับ ชื่อเล่นเบิร์ดนะครับ เรียนคณะการนวดการโรงแรมนิสิตชั้นปีที่หนึ่งครับ เอ่อ CARTOON ที่ชอบอ่านนะครับ ก็คือ CARTOON โคนันครับ โคนันให้ประโยชน์หลายอย่างนะครับ ก็คือ โคนันเป็น CARTOON ที่จะสอนในเรื่องของคุณธรรมนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับคดีครับ จะทำให้เรามีสติแล้วก็ทำให้เรารอบคอบด้วยครับ
ているよ。お鍋
ค่ะ จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ちきおじさん登場。いつだって忘れないエジソンは偉い人。そんなの常識。タッタタラリラピシャラピ。